พวกเรารู้ไหมครับ ทุกวันนี้คนป่วยหรือคนที่ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนั้น 75% ไม่ได้ป่วยจริง พวกเราฟังไม่ผิดครับ ใน 100 คนที่บอกว่าป่วยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่างๆ มีเพียง 25 คนเท่านั้นที่ป่วยจริง ที่เหลืออีก 75 คนป่วยจิตครับ อย่าเพิ่งตกใจและอย่าเพิ่งตีความหมายคำพูดของครูเอผิดไปนะครับ คำว่าป่วยจิตไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นโรคจิตนะครับ แต่ครูกำลังจะบอกว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองป่วย ตัวเองจึงป่วยครับ ในฐานะที่ครูเป็นนักจิตใต้สำนึก เป็นนักสะกดจิตบำบัด สะกดจิตย้อนอดีตชาติบำบัด และทำงานเรื่องจิตใต้สำนึกมา 30 กว่าปี ครูพบว่าความเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต มีต้นกำเนิดมาจากความเชื่อ อารมณ์และความรู้สึก คนที่บอกตัวเองทุกวันว่าฉันป่วย ฉันไม่สบาย มีบางอย่างผิดปกติอยู่ในร่างกายฉัน และไม่ได้คิดอย่างเดียวนะครับ เขาเชื่อว่าเขาเป็นแบบนั้น เขาเชื่อว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นในร่างกาย เขาเชื่อว่าเขาป่วย ในที่สุดแล้ว จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว เขาก็ป่วยจริงๆตามที่เขาเชื่อว่าเขาเป็น ดังนั้นเมื่อเราสามารถสั่งร่างกายของเราให้เจ็บป่วยได้ เราก็สามารถสั่งร่างกายของเราให้หายป่วย ให้แข็งแรง ให้สดชื่น ให้มีความสุขได้เช่นเดียวกัน 30 กว่าปี ครูจะสอนลูกศิษย์ของครูเอเสมอว่า ให้บอกตัวเองทุกๆวันว่า ฉันแข็งแรง ฉันสบายดี ฉันแข็งแรง ฉันสบายดี ให้ใช้คำพูดในทางบวกนะครับ ฟังอีกทีหนึ่ง ฉันแข็งแรง ฉันสบายดี ให้พูดไปพร้อมกับใส่ความรู้สึกเช่นนั้นด้วย ให้รู้สึกว่าร่างกายของเราแข็งแรงมาก ฉันสบายดี ร่างกายของฉันทำงานครบสมบูรณ์ทุกระบบ ขอบคุณร่างกายในทุกๆวัน ฉันแข็งแรง ฉันสบายดี คุณสามารถเยียวยารักษาร่างกายของคุณได้ด้วยคำพูดของคุณนั่นเอง และในคำพูดนั้นต้องมีความเชื่อ มีอารมณ์และความรู้สึกเช่นเดียวกับสิ่งที่คุณพูดด้วยนะครับ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องกินยา ไม่จำเป็นจะต้องหาหมอเกินความจำเป็น ครูเอใช้สิ่งนี้มา 20 กว่าปีแล้วครับ ที่ไม่เคยทานยา ไม่ทานอาหารเสริม และไม่เคยเจ็บป่วย ถ้าครูเอทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อยากติดตามคลิปนี้ กดหัวใจ กดติดตาม แล้วส่งต่อ ความรู้ดีๆ แบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ ครูเอ Mindset Master พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ